ครับผมวันนี้อ้วนร่ำรวย เนื่องจากเมื่อวานฝนตกหมู่บ้านสหกรณ์ น้ำท่วม คลองระบายน้ำไม่ทัน วันนี้เราก็เลยจะพา ไปดู ระบบระบายน้ำนะณท้ายซอยยี่สิบเอ็ด หมู่บ้านสหกรณ์ ว่าเครื่องสูบน้ำเนี่ยมันจะเครื่องขนาดไหน ป่าเราไปดูกันพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวอ้วนจะพาไปดูคลิปยาวนิดนึง ถ่ายไปเรื่อยๆไม่มีตัดต่อตัดต่อไม่เป็นเรื่องของเรื่อง ไปดูคลองนะนี่ครับ ที่เขาเรียกลำรางนะฮะ ไปลงที่คลองรหัส ป่ะเราจะไปเดินดูกันนะ ทำเป็นสองคลิปดีกว่ามั้ง รู้สึกว่าจะยาว จากนี้ไปไกลไหมถึงเครื่องสูบอะ สุดเลยเหรอ โอเค ไปครับ ไม่เคยไปเหมือนกัน ถามวินมอไซค์ อ้วนเดินช้านิดนึง ไปเดี๋ยวต่อคลิปสองนะครับ คลิปแรกดูลำคลองก่อน นี่เป็นคลองนะครับสูบน้ำออก เพื่อระบายน้ำลงคลองรหัส ข้างในเป็นชุมชนนะครับ พอเราเดินไปดูกัน ว่าสุดคลองเรามีอะไร เฮ้ยไม่ต้องคลิปสองอ่ะคลิปเดียวยิงยาวไปเลยฟังอ้วนบ่นไปด้วย นะ ถึงพันซับหรือยังจะได้เห็นหน้าเห็นตากันนะ เราไปดูปะ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้อ้วนด้วยแล้วกันนะ จะได้เห็นกันว่าใครเป็นคนทำคลิปนะ อ้วนตั้งใจว่าเมื่อไหร่พัน sub เราได้เจอหน้ากันนะครับ เด็กน้อยสร้างคอนเทนต์นะนะ ต้องขอกำลังใจ พี่ๆป้าๆน้าๆลุงๆน้องๆด้วยนะ เนี่ยครับชุมชน เราไปดูเครื่องสูบกันนะโอ้ไม่ไกล เดินไม่ไกลจริงๆมันไม่ไกลหรอกน่าถึงเร็วนะแต่อ้วนเดินช้าว่ากันเถอะ ขาไม่ค่อยดีครับ อ่อนแรงไปข้างหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร เพื่อผู้ติดตามช่องอ้วนร่ำรวย ทำไม่ได้เสียยังไงก็ทำไม่ได้ นี่เราไปดูเครื่องสูบกันดีกว่า บางคนอยู่บ้านสหกรณ์ยังไม่เคยเห็นนะเครื่องสูบน้ำอยู่ตรงไหน วันนี้พวกอ้วนพามาชมนะครับ เนี่ยจะถึงแล้วแหละ งั้นคลิปเดียวยาวไปเลยดีกว่า ยาวๆไป ถึงแล้วนี่เครื่องสูบแล้วมั้งเนี่ย สุดหมู่บ้านแล้วนะครับ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็น ออกจากคลองนี้ไปเป็นนวธานีละ คลิปเดียวจบยาวไปอยากคลิปยาวหน่อย ดูทนดูกันนิดนึงนะ เข้ามาสำรวจดูนะฮะเขาระบายน้ำกันยังไงเขาว่ากรุงเทพเป็นน้ำท่วม เราไปดูกันดีกว่าว่า ทางกรุงเทพ และทางเขตต่างๆจะระบายน้ำกันยังไง ตรงนี้เรียกสถานีสูบน้ำ คลองซอยรหัสหนึ่ง ถนนสหกรณ์สายหนึ่ง ของสำนักงานเขตกรุงเทพนะครับ ไม่มีใครเขาเดินมากันหรอกแถวนี้มีผมนั่นแหละเดินมา ก็มีคนอยู่เยอะนะครับชุมชนข้างหมู่บ้านสหกรณ์ นี่นะครับสถานีสูบ ก็ถือว่าใหญ่โตมโหฬาร เอาให้ดูกันชัดๆเดินแล้วมันสั่น กล้องไม่มีระบบกันสั่น เนี่ยครับก็ถือว่า ปากทางเข้ายังสะอาดอยู่ เขาให้เข้าวะเนี่ย ไปแอบดูหน่อย ว่าเครื่องสูบมันตัวขนาดไหนใหญ่ปลึกปลักปลักกักไหม โอ้แต่ขยะเขาไม่ใช่น้อยนะเนี่ย มันโกยขึ้น อย่าทิ้งขยะลงคลองกันนะครับ ตรงนี้มีสองเครื่องสูบมีสองช่องสูบ ก็ เจ้าที่ต้องคอยโกยขยะออก ก็ยังถือว่าทำความสะอาดได้เรียบร้อยดีแต่วันนี้ยังไม่เปิดเครื่อง ทางฝั่งคลองรหัสก็เต็มนะคลองรหัสมาจากคลองแสนแสบนะครับ ต่อไปออกคลองแสนแสบได้ ดูดิครับดูคนเอาของมาทิ้งดิครับโซฟาทั้งตัวยังเอามาทิ้ง ลูกบอลลูกบาสลูกมะพร้าวนี่ปกติ เห็นใจเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ เวลาน้ำท่วมก็บ่นกันน้ำท่วม แต่เวลาทิ้งของทิ้งของทิ้ง ขยะลงคลองระบายน้ำไม่คิด แต่นี่เจ้าที่เขาก็โกยออก สะอาดเรียบร้อยดี ต้องชื่นชมนะครับ จุดกรองน้ำ ตรงนี้นะครับ เตรียมพร้อมรับน้ำวันนี้น่าจะตกอีกนะ ดูจากฟ้าแล้วก็ แต่บ้านแถวนี้ก็ต้องทักเปิดเปิดเครื่องน่าจะดังอยู่นะครับตรงนี้ เครื่องใหญ่นะครับ ถ้าดูดทีเนี่ยน้ำในคลองเนี่ยหมุนติ้ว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 เลย นี่มีประตูเขื่อนนะครับ นะ อันอ้วนขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะเป็นกำลังใจให้นะฮะขอบคุณมากครับ